นรก สวรรค์ พรหมโลก หลวงปู่คำสุข ญาณสุขโข ในพรรษาที่ห้าถึงหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยสอง หลวงปู่คำสุข ญาณสุโข อยู่จำพรรษาที่วัดป่าสลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่เล่าว่า จำพรรษาที่วัดป่าสลวง เริ่มต้นฝึกสมาธิ รักษาสิกขาบท ตลอดจนข้อวัดภายนอก รักษาจิต เร่งสติถี่ยิบ ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องภายนอก อันเป็นเสี้ยนหนามของสมาธิเลย ผู้ใดรักษาการประพฤติปฏิบัติข้อวัดทั้งหลาย ก็รักษาจิตได้ โดยส่วนมากจิตเสื่อมก็เพราะข้อวัดไม่ดี ใจมันไม่มีตัวไม่มีตนจะปฏิบัติยังไง ต้องอาศัยร่างกายเป็นตัวปฏิบัติเร่งความเพียรเข้าอย่างหนักจนจิตเจริญขึ้นเรื่อยๆตามลำดับจนกลับมาสงบเหมือนเดิม เมื่อจิตเป็นสมาธิกำหนดรวมลงแล้วจนถึงฐานของจิตเดิม อยากไปดูนรกสวรรค์กำหนดจิตลอยไปดูได้เลย พูดมากก็จะหาว่าโม้ ตอนที่เราลงไป ไฟนรกมอดดับหมดด้วยอำนาจคุณศีลคุณธรรม และอานิสงส์ของการปฏิบัติ จิตมันลอยเหาะไป มองลงข้างล่างเห็นแต่หัวผู้คน ลอยน้ำแออัดยัดเยียดกัน เสียงร้องครวญครางเหมือนหมู่อึ่งอ่างไม่เว้นระยะ ส่วนแม่น้ำนั้นเหมือนทะเล สุดลูกหูลูกตา เคยได้ยินว่าเป็นกระทะทองแดง แต่ที่เห็นมันเป็นทะเลมหาสมุทรเลย มองไม่เห็นขอบกระทะ ออกจากขุมนี้ ไปเห็นอีกสัตว์นรกจำพวกหนึ่ง เกิดมามีไม้เท้าอันหนึ่ง ค่อยๆเดินแล้วก็ถูกผู้คุมใช้เท้าถีบตกลงไปในหุบในเหวหน้าผาข้างล่าง พอตกลงไปก็มีก้อนดินก้อนหินตกลงไปทับจนตัวบอบช้ำ ร้องดิ้นด้วยความเจ็บปวดจนตายแล้วก็เกิดอีกอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรม เป็นกรรมจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อีกพวกหนึ่ง เกิดมามีขาติดอยู่กับก้น เต้นไปเต้นมาเหมือนนกเหมือนกา จะนั่งก็ไม่ได้ จะนอนก็ไม่ได้ จะยืนก็ไม่ได้ เต้นไปเต้นมาเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น ไปนรกก็ไป ไปสวรรค์ก็ไป พรหมโลกไปถึงชั้นสอง พระพรหมก็อยู่แบบพระนี่แหละ ท่านเรียกว่าพรหมโลก แต่ไม่เคยรู้เรื่องอดีตชาติจะทำยังไงดี เลยตั้งจิตใหม่ ตั้งไว้ในพรหมวิหารสี่ ทำจิตอ่อนๆประกอบด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมื่อจิตรวมลงแล้ว บอกเรื่องอดีตชาติเลย มันไม่ใช่จะมานั่งคิดนอนคิดเอานะ จิตพุ่งลอยไปเหมือนจรวด ไปดูภพเหมือนฉายหนัง มันแจ้งสว่างขึ้นมา ปรากฏเห็นเขาเอาศพไป ทำไว้อย่างไร เอาไปฝังไว้ยังไง ชาตินั้นๆมีหลักฐานประกอบครบหมด ชาติที่แล้วชื่อนายจินดา อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย กว่าๆ ลูกสาวเอากระดูกไปไว้ในธาตุกลางทุ่งนา เขารักพ่อมาก อีกชาติหนึ่งนั้นจะเล่าเป็นคติตัวอย่างให้ฟัง เมียเขามาชอบเรา เราก็เล่นด้วย ด้วยความหลงไหลในกามอันเป็นเหตุผิดศีลข้อที่สาม พอตายไปได้ ไปเกิดในหม้อนรก ทุกข์ร้อนทรมาน หมดเวรหมดกรรมจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต รับโทษวนเวียนในอบายภูมิ น่าสลดสังเวชจริงๆ อย่าถือว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะ เพราะเวลารับโทษแล้วมันทรมาน อีกชาติหนึ่งนั้น เราเองอดสงสัยไม่ได้ว่า พ่อเราในชาตินี้ ทำไมมีแต่ทำร้ายดุด่า บางทีจับมัดแล้วเฆี่ยน เราทั้งเจ็บทั้งปวด ทั้งร้องขออ่อนยอม ทุกอย่าง ก็เลยกำหนดจิตดู จึงเข้าใจหายสงสัยว่า เราเกิดมาใช้กรรม ชาติก่อนนั้นเคยเป็นเพื่อนกัน ปล้นสะดมร่วมกันสามคน แบ่งเงินกันไม่ลงตัวไม่เท่ากัน จึงวางแผนลอบฆ่าแก เรากับเพื่อนคนหนึ่งตกลงจะฆ่าให้ตาย คนหนึ่งถือเชือก คนหนึ่งถือไม้ พอได้โอกาสจึงลงมือใช้เชือกมัดคอ แล้วเอาไม้ทุบดิ้นตายอย่างน่าอนาถ จากนั้นก็นำศพไปทิ้งไว้ใกล้ๆป่าช้า ด้วยผลกรรมที่ทำไว้ แกจึงมีจิตอาฆาตแค้นพยาบาท เกิดมาเป็นพ่อในปัจจุบัน ลอยไปดูภพชาตินั้นออกจากภพชาตินั้นไปชาตินี้ จากบ้านนั้นก็ไปบ้านนี้จนขี้เกียจดู เกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น นี่แหละเรื่องภพชาติ ในพรรษาที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงปู่คำสุข ญาณสุโข อยู่จำพรรษาที่วัดป่าซับคำกอง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านได้โปรดโยมมารดา ก็คือนางมนบัวพาเรือง ที่ไปเกิดเป็นอสุรกาย โดยหลวงปู่เล่าว่า นึกถึงบุญคุณแม่ผู้ให้กำเนิด ท่านเสียชีวิตไปก่อนจะมาบวช เมื่อจิตสงบลง ตามกำหนดดูว่า ตายแล้วไปเกิดจุติในภพภูมิไหน จึงได้รู้ว่า แม่ไปเกิดเป็นอสุรกาย ลักษณะใบหน้าเหมือนค้างคาว แต่ตัวเป็นคน เปลือยกายไม่มีเสื้อผ้าใส่ นอนอยู่ในกระท่อมมุงหญ้าคาเก่าๆ บนบ้านมีกับข้าวอาหารหวานคาวอุดมสมบูรณ์ นอนอยู่ ห้าถึงหก คน เป็นสาวแก่อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี พอเราลงไปแกก็รู้ว่าลูกชายมา จึงนิรมิตกายหายตัวแวบไป เขาหายตัวได้แต่ยังใช้กรรมอยู่ มาคิดทบทวนพิจารณาดูก็สงสัย ตอนแกมีชีวิตอยู่ก็ไปวัดทำบุญไปจังหัน เป็นเจ้าภาพกองบวชก็เคย ทำไมจึงได้เกิดเป็นอสุรกาย เป็นอยู่ในสภาพที่ขัดสนลำบากเช่นนี้ มาเข้าใจว่า แกทำบุญตามประเพณีเท่านั้น พระก็ไม่ใช่พระปฏิบัติ อานิสงส์ก็ไม่เกิด เพราะเป็นพระทุศีล ส่วนโยมก็ได้แต่อานิสงส์ทำทาน อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่เคยรักษาศีลอุโบสถ ศีลแปด แม้กระทั่งศีลห้าก็ด่างพร้อย จึงได้ไปเกิดเป็นอสุรกาย มีใบหน้าเป็นค้างคาวเช่นนั้น เราก็อุทิศบุญให้เรื่อยๆ ตอนนี้พ้นจากกรรมนั้นไปแล้ว